ลูกชอบแกล้งเพื่อนเล่นแรง
คำว่าแกล้งเนี่ยเบอร์ไหนเบอร์แบบ
อืม อืม
หยอกล้อหรือเบอร์แบบป้าบ
อะไรอะไรที่เราไม่ชอบบอกเขาได้ค่ะ
เออ
สมมติว่าเขาเล่นแรงเนี่ย เราก็บอกเขาได้ว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าแรงเกินไป มีเพื่อนหมอคนหนึ่งเขามีลูกชาย แล้วเขาสอนลูกน่ารักมากเลยอะเป็นแบบ
ไหนขอลอกหน่อยสิ
เขาสอนลูกว่าผู้หญิงอะคือดอกไม้ แม่คือดอกไม้ ลูกชายเขาจะเล่นแรงนิดนึงเขาจะแบบพลังเยอะเนาะ
อ่า
ถ้าหนูอะไปทำดอกไม้แรง ดอกไม้จะช้ำ
อ๋อ
ดอกไม้จะเหี่ยว ให้แบบจับดอกไม้เบาๆอ่ะเขาก็แบบทำให้เป็น สิ่งที่มันเปรียบเทียบง่าย
เป็นสัญลักษณ์มองเห็น
เวลาลูกชายเขาเนี่ยจะเล่นกับผู้หญิงเขาก็จะเล่นเบาๆ แต่ว่าถ้าเราอยากได้อะไรเราก็สอนแบบนั้น
อ๋อ
อืม ถ้าถ้าเขามาจับแม่เขาก็จะจับเบาๆเพราะเขากลัวแบบแม่แม่ช้ำแม่แบบ
มามา เดี๋ยวเก็บไปสอนลูกชายบ้างลูกชายว่าจะตอบว่าผมก็เด็ดดอกไม้ทิ้งเลยอย่างเงี้ยเอาไงอะ
อ่า
<laughs> อันนี้เรื่องจริง
ก็ต้องค่อยๆสอนนะจ๊ะ
อ๋อต้องค่อยๆสอนแม่ปูก็ต้องพยายามต่อไปเหมือนกัน